สีขาวครับ เปิดฉากกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มไล่โคน สีขาวยอมเอาโคนครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินคืน สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ยอีกที สีขาวใช้เบี้ยกินเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวถอยโคน สีแดงถอยขุน สีขาวเดินโคนเข้ากลางกระดาน ฝั่งสีแดงขยับม้าออกริมกระดาน สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปรับ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือขึ้น ฝั่งสีแดงหลบตากด สีขาวจึงซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือมาช่วย สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือมากัน สีขาวถอยม้ากลับไป ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเอาเม็ดกินโคน ฝั่งสีแดงเดินม้าตีรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงกินโคน สีขาวเอาม้ากิน ฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวเอาม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยโคนหลบลงไป สีขาวจึงเดินเม็ดไล่ม้า ม้าสีแดงขยับขึ้น สีขาวเดินม้าจับเรือ ฝั่งสีแดงจึงเดินเรือไล่ม้า ม้าขาวกินเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนกินม้า สีขาวจึงเอาเรือบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือมาถามต่อ สีขาวกินแลก ฝั่งสีแดงกินคืน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวรีบเอาเรือเข้ามาโจมตี ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเอาเบี้ยกิน สีแดงตีรุก สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเอาเรือเข้ามากัน ฝั่งสีแดงเดินเรือขึ้นไปไล่ สีขาวเอาเบี้ยครับผมผูกเม็ดไว้ก่อน ฝั่งสีแดงจึงถอยม้าหลบออกมา สีขาวเอาเรือจับม้า ม้าแดงโดดไปกินเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดง ขยับเรือครับ สีขาวเอาขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวเอาขุนกินม้า ฝั่งสีแดงยืดเรือออกไป สีขาวกินเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเบี้ย สีขาวเดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายกลับมาผูก สีขาวจึงตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวตีลุก สีแดงเข้าริมกระดาน สีขาวปิดเกม ลุกจน